U และ V เป็นเวกเตอร์ 1 หน่วย คำว่าเวกเตอร์ 1 หน่วย 2 หน่วย 3 หน่วยคือขนาดแสดงว่าขนาดนี้เราใช้เป็นสัญลักษณ์อะไรนะ เป็น F เนาะเพราะฉะนั้นเหมือนเขาให้มาว่า F U ได้ 1 แล้วก็ F V ได้ 1 แบบนี้ ซึ่งก้อนถัดไปบอกว่า u v ได้ลบ1ส่วน2สูตร dot เราว่ายังไงนะ F U F V คูณ cos theta ทีนี้ที่พี่นึกถึงสูตร dot เพราะว่ามันให้ F U F V มามันจะได้แทนได้ไงใช่ไหม เราก็จะได้เป็น F U คูณ F V และคูณ cos theta ได้ลบ1ส่วน2แล้วก็ทั้ง F U F V เป็น 1 หมดเลย แล้วคูณ cos theta เท่ากับลบ1ส่วน2เพราะฉะนั้น cos theta ก็ได้ลบ1ส่วน2คือ เราจะต้องไปนึกมาว่ามุมอะไรที่ cos เป็นลบ1ส่วน2ซึ่งที่พี่บอกอะมุมในเวกเตอร์มันจะอยู่มีค่าตั้งแต่0จนถึง180โหมันตรีโกณมันตามไปแล้วเนาะ เอาง่ายๆเลยว่ามันไม่ใช่ quadrant ที่1เพราะว่าถ้า quadrant ที่1อะทุกค่าต้องเป็นบวกอันนี้มันต้องอยู่ใน quadrant ที่2ทีนี้วิธีการนึกนะ เราจะต้องนึกก่อนว่า cos อะไรที่เป็นบวก1ส่วน2คือยังไม่ต้องมองลบ แต่พี่ขอเขียนก่อน cos มุมอะไรที่เป็น1ส่วน2มุม60แสดงว่าคำตอบคือมุม60แต่ว่าเป็นมุม60ใน quadrant ที่2มันจะตอบ120ใช่มันตอบ120เดี๋ยวพี่เขียนให้ดูก่อนนะ ทีนี้มุม60ใน quadrant ที่2เวลาวัดเนี่ยมันจะวัดจากแกน x ฝั่งซ้ายอันนี้คือมุม60ใน quadrant ที่2ทันอันนี้ทันไหมแล้วก็อันนี้จะเป็นจุดปลาย อันนี้เป็นจุดปลายนะแต่ว่ามุมในทางตรีโกณอ่ะมันจะไม่ได้วัดจากด้านซ้ายมันต้องวัดจากแกน x ด้านขวาไปชนจุดปลายลักษณะเนี่ย มันก็จะเป็นครึ่งหนึ่งพอดีครึ่งวงกลมก็คือรวมกันต้องได้180มันขาดเท่าไหร่นะ ที่มันก็ต้องตอบมุมเป็นมุม120นั่นเอง ทันไหม เพราะฉะนั้นมุมที่ได้มันจะตอบมุม120 อันนี้โจทย์ถามนะพี่เขียนรอก่อน เดี๋ยวจะ ถามว่าใครจำสูตรได้ไหม มันมีสูตร dot แล้วก็เดี๋ยวมันมีสูตร cos ด้วย
มีสุด
มี
เรียนคอร์สแล้วไง
เรียนแล้ว
ลืม
คือถ้าเป็นสูตร dot เนี่ยมันจะเป็น u v เท่ากับ fu fv cos theta แต่ว่าถ้าเป็นสูตร cos นะมันจะเป็น fu คูณ cos v อย่างนี้เนาะสูตรที่ได้ก็จะเป็น fu fv เหมือนกัน แต่ว่าเปลี่ยนเป็นค่าไซน์จำได้ไหม แต่ว่าสูตร cos ต้องมี f อย่างนี้นะ แต่สูตร dot ไม่ต้องพี่เขียนสูตร dot เทียบให้ดูด้วยอันนี้คือสูตร dot fu คูณ fv cos theta เห็นไหมไม่ต้องมี f แต่สูตร cos ต้องมี และเขาก็ถามตัวที่มี f พอดีใช่ไหม เราก็แทน fu เข้าไป fv เข้าไปมันได้1กับ1นี่ มุมเซตาก็เราหามาแล้วอ่ะมันก็ต้องเป็นมุมของ u กับ v แล้วมุมของ u กับ v คือมุม120เราหามาแล้ว เราก็จะได้ไซน์120องศา ใช่ไหม ทีนี้ไซน์120องศาคือมันก็จะวัดจาก x ขวาสุดอะเนาะเนี่ย120องศา แล้วก็เราก็ใช้ก็คือมันแปลงเหมือนเดิมอะคือครึ่งหนึ่งอะมันก็180ใช่ไหม ครึ่งหนึ่งจะเป็น180องศาแล้วก็หาส่วนต่างก็คือวัดจากแกน x ใกล้สุดไปชนจุดปลายมันก็จะเป็นมุม60เพราะฉะนั้นมุม120ก็ตอบเป็นมุม60ได้เลย เราก็จะได้ไซน์60องศาเอาแล้วเครื่องหมายอ่ะ มันเป็นบวกเพราะว่าใน quadrant ที่1ที่เราจำอ่ะอคือทุกค่าของตรีโกณเป็นบวกหมดแต่ว่าใน quadrant ที่2เฉพาะค่าไซน์แล้วอันนี้คือค่าไซน์พอดี ก็ตอบเป็นค่าบวกอยู่ดี quadrant ที่2 <laughs> ก็ตอบบวกอยู่ดี เท่าไหร่นะไซน์60เพราะฉะนั้น fu cos v จะตอบรูท3ส่วน2เรียบร้อย
สำหรับน้องที่ไม่มีพื้นฐานพี่ขอแนะนำคอร์สคณิต A-Level เด็ก 69 ราคาพิเศษอยู่ที่ 4,650 บาท แต่ถ้าใครมีพื้นฐานอยู่แล้วอยากเน้นทำโจทย์อย่างเดียว พี่ขอแนะนำคอร์สตะลุยโจทย์คณิต A-Level เด็ก 69 ราคาพิเศษอยู่ที่ 2,900 บาท แต่ถ้าใครอยากได้ทั้ง 2 คอร์สพี่ขอแนะนำเป็นโปรแพ็คคู่ที่ดีที่สุด ราคาพิเศษ 1,550 บาท ใครสนใจสมัครทักมาที่ mat_daf มีตัว at sign ด้วยนะ พี่มั่นใจว่าคอร์สนี้จะช่วยให้เราสอบติดแน่นอน